สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำต้มแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ เทน้ำสะอาดลงไปในหม้อนะคะ ค่อนหม้อ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ใบมะกรูดที่ล้างไว้แล้วนะคะ ห้าหกใบ แล้วก็ตะไคร้สามต้นหั่นท่อนค่ะ แล้วก็ข่าหั่นเป็นแว่นๆใส่ลงไป แล้วเราก็จะใส่น่องไก่เล็กกับ ตีนไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ สองสามน้ำ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ตั้งไฟปิด ปิดฝาทิ้งไว้ จนกว่าจะไก่จะเปื่อย แล้วค่อยมาทำน้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งไฟกลางก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปรับเป็นไฟอ่อน เดี๋ยวตอนที่เราใส่ น่องไก่เล็กแล้วก็ตีนไก่ลงไป เราก็ปิดฝา แล้วก็ปรับเป็นไฟ เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เราก็ตั้งทิ้งไว้จนกว่า ตีนไก่ของเราจะเปื่อยประมาณครึ่งชั่วโมง เราค่อยมาเปิดหม้อ หม้อ แล้วก็ช้อนฟองออกให้หมด แล้วเราก็ปิดทิ้งไว้อีก เล็กน้อย นี่เพิ่มอะไรนะ พอน้ำเดือดดีนะคะ แล้วก็เปิด หม้อช้อนฟองออกให้หมด แล้วก็มาตำพริกขี้หนูสวน สิบสามเม็ด กระเทียมหกกีบ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วย ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชาครึ่ง แล้วก็ตักน้ำซุปมาผสม ผสมในหม้อ ในในในชามนะคะ แล้วก็ตัก ตีนไก่ที่เปื่อยแล้วลงเข้าไปในในชามค่ะ แล้วก็คลุกๆ